สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ แม่ใหญ่
ใส่ไป มาไปดูไก่ไปดูไก่
ใส่ใส่ไหม
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขังภาลัง
โอ้รถ ที่รถมอเตอร์ไซค์ก็ตาม
ហើយថាវាបាយដាក់ទៅ
เด้งเตะ
ធ្វើបាយប្រូ
บรรยากาศ
រ៉ាយកបាយមកចាក់គេ
บรรยากาศยามเช้าใส่ผักเช้านี้พี่น้อง วันสงกรานต์วันที่สิบ สิบสี่นะครับ เดี๋ยวผม ต้องขออภัยพี่น้องวันนี้ต้องรีบ ไปเรียกรถ <laughs> น้ำ ให้แกถอยกลับมาส่งก่อนนะครับ ขอบคุณนะพี่น้องได้ดูได้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ